กาลครั้งหนึ่ง ลมกับพระอาทิตย์โต้เถียงกันว่าใครจะมีพละกำลังมากกว่ากัน ลมเอ่ยว่าข้าพเจ้าแข็งแรงกว่าท่าน เพราะข้าพเจ้าคือลมเหนือ พระอาทิตย์ตอบกลับ ไม่จริง ข้าพเจ้าสิแข็งแรงกว่า มีพละกำลังมากกว่าท่าน ในในทันใดนั้น ทั้งลมและพระอาทิตย์ก็เห็นชายคนหนึ่ง ซึ่งสวมเสื้อคลุมเดินอยู่เบื้องล่าง ทั้งสองก็ตกลงกันว่า ใครก็ตามที่สามารถทำให้ชายคนนั้นถอดเสื้อคลุมออกได้ คือผู้ที่มีพละกำลังมากกว่า ลมเริ่มก่อน โดยการพัดความเย็นเพื่อกระโชกให้เสื้อของชายผู้นั้นหลุดออกจากตัวเขา แต่ยิ่งลมพัดแรงเท่าไหร่ ชายคนนั้นก็ยิ่งกระชับเสื้อคลุมห่อแนบตัวมากยิ่งขึ้น ในไม่ช้าลมก็ต้องหยุด ข้าพเจ้าขอยอมแพ้ ข้าพเจ้าไม่สามารถทำให้ชายคนนั้นถอดเสื้อคลุมของเขาออกได้ พระอาทิตย์ยิ้มและโผล่ออกมาจากหลังก้อนเมฆ แล้วเริ่มส่องแสงทำให้บริเวณรอบๆนั้นอุ่นขึ้น ชายคนดังกล่าวเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นร้อนขึ้น จึงถอดเสื้อคลุมออกและนั่งลงใต้ร่มเงา ในที่สุดลมก็กล่าวว่า เออ ท่านคือผู้ชนะ ท่านคือผู้มีพละกำลังที่แท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสุภาพอ่อนโยน มีพลังเหนือกว่าการใช้ความรุนแรง ท่านผู้ฟังที่ชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ